พี่แฮมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่เล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram ใช่ไหมซึ่งเราก็มักจะอัปโหลดครับรูปภาพต่างๆที่สวยงามเนี่ยขึ้นไปเหมือนอวดเพื่อนๆเนาะแล้วก็แสดงความสุขของเราหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เราไปเจอมาเนี่ยให้กับเพื่อนๆในโซเชียลของเราได้เห็นกันแต่ใครจะไปรู้ครับว่ารูปถ่ายบางรูปเนี่ยมันกลับกลายเป็นรูปสุดท้ายในชีวิตเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามชมได้ใน File Not Found episode นี้พร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ File Not Found Podcast วันนี้คุณอยู่กับผมแฮม ธัชพลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้โซเชียลมีเดียที่เพื่อนๆชอบเล่นเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างครับบางคนก็ชอบเล่น Facebook ใช่ไหมบางคนก็ชอบเล่น Instagram หรือว่าเด็กยุคใหม่ๆเนี่ยก็ชอบที่จะเล่น TikTok ครับซึ่งเอาจริงๆพี่แฮมก็มีพยายามไปลองเล่นบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อยชินยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ส่วนมากก็จะอยู่ใน Facebook มากกว่าแต่ว่าล่าสุดครับเมื่อตอนต้นปีพี่แฮมก็เปิด Instagram ด้วยนะครับซึ่งก็เอามาบอกเพื่อนๆ File Not Found เป็นกลุ่มแรกเลยนะครับก็มีคนตามเข้าไป follow พี่แฮมอยู่หลายร้อยคนเลยยังไงต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ไม่ว่าพี่แฮมจะไปอยู่ไหนเนี่ยก็จะตามเกาะติดไปอยู่ด้วยกันยังไงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ไปตามพี่แฮมทั้งใน Facebook หรือว่า Instagram ก็เข้าไปเป็นเพื่อนกับพี่แฮมได้ยังไงเดี๋ยวจะลงทั้งข้อมูลที่เกี่ยวกับ File Not Found แล้วก็เรื่องทั่วๆไปของพี่แฮมครับให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้กันสำหรับใครที่อยากจะสนิทกันมากขึ้นเนาะสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Instagram ครับเกี่ยวกับรูปภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกอัปโหลดขึ้นไปโดยที่ตัวเธอเนี่ยไม่รู้เลยครับว่ารูปถ่ายรูปนั้นจะเป็นรูปถ่ายใบสุดท้ายในชีวิตของเธอครับแต่ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องราวนี้ต้องพูดเหมือนเดิมว่า File Not Found ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเอาจริงๆพี่แฮมอยากให้ฟังครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับวัยรุ่นแบบพวกเราอะเนาะแบบพวกเราเอาพี่แฮมเข้าไปด้วยแต่ว่านั่นแหละครับถ้าเกิดเอ่อเนื้อหามันมีความรุนแรงเนี่ยอย่างน้อยๆมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยครับท่านจะได้ช่วยสอนเราว่าเอออย่างน้อยๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เคยผ่านความรักมาก่อนผ่านประสบการณ์การคบหาคนมาก่อนจะได้ช่วยชี้แนะครับแล้วก็ สอนสอนเรานะว่าการดูคนรักของเราเนี่ยดูยังไงถึงเราจะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนรักที่ดีของเราหรือเปล่าเนาะ เอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าครับเรื่องราวนี้ครับต้องเริ่มต้นจากหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโจลีนนิโคคันแลนนะครับซึ่งคนละคันแลนกับคันแลนกับพี่จองเนาะอันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงครับชาวอเมริกันเธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี หนึ่งเก้าเก้าหก โจลีเธอเป็นเด็กสาวอเมริกันที่ใช้ชีวิตแบบอเมริกันจ๋าครับก็อเมริกันทั่วๆไปเลยอย่างไรก็ตามครับด้วยรูปร่างที่ค่อนข้างเป็นคนตัวเล็กกระทัดรัดนะครับสูงเพียงสี่ฟุตสิบนิ้วหรือว่าราวๆหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรคือถ้าเป็นคนไทยอาจจะไม่ได้ตัวเล็กมากแต่ว่าสำหรับไซส์ของชาวอเมริกันเนี่ยถือว่าโจลีแบบไซส์กระทัดรัดมากๆครับตัวเล็กมากๆบวกกับหน้าตาของเธอด้วยครับที่เป็นคนที่ดูหน้าตาน่ารักเนี่ยก็ทำให้โจลีเนี่ยเป็นสาวที่แบบ popular เนาะอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลายของเธอพอสมควรอีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยจดจำโจลีได้เพราะว่าสีผมของเธอครับเพื่อนๆคืออย่างที่บอกว่าพอโรงเรียนต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างเปิดกว้างในการที่เราอยากจะทำสีผมอะไรก็ได้แต่งตัวไปโรงเรียนยังไงก็ได้เพราะเขาก็เชื่อว่ามันไม่ได้ส่งผลกับการเรียนใช่ไหมครับดังนั้นโจลีเองเนี่ยเธอเลือกที่จะย้อมผมเป็นสีชมพูหรือไม่ก็เป็นสีม่วงครับเพื่อนๆดังนั้นพอเวลาคนเห็นเนี่ยแบบเฮ้ยผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักผมมาสีม่วงสีชมพูเนี่ยคนก็จะรู้ได้เลยทันทีครับว่านี่แหละคือโจลีนั่นเองวันเวลาก็ผ่านไปครับจนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด โจลีเธอก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับก็เรียนหนังสือได้เป็นอย่างดีและตอนนั้นเธอก็อายุสิบแปดปีแล้วเนาะเธอกำลังเรียนอยู่ชั้นม หกแล้วครับปีสุดท้ายแล้วของโรงเรียนวินเซนต์ไฮสคูล และที่นั่นเองครับ ช่วงที่เธอเรียนอยู่ม หกเนี่ยเธอก็ได้รู้จักแล้วก็คบหากับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลอเรนแดเนียลบันเนอร์ครับและหลังจากที่เจอกันกับลอเรนเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งคู่ก็ถูกอกถูกใจกันครับรู้สึกว่าชอบกันนะแล้วก็ตัดสินใจคบหาเป็นคู่รักมัธยมปลายในที่สุด โจลินกับลอเรนครับก็คบหาดูใจออกเดทกันแบบเปิดเผยครับก็ไม่ได้หลบหลบซ่อนๆก็ควงกันไปอยู่ในโรงเรียนจนกระทั่งเวลาเนี่ยผ่านไปราวๆสิบเดือนเพื่อนๆของโจลีเนี่ยก็เริ่มรู้สึกอะไรแบบแปลกๆครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่คือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น toxic relationship ครับเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีมากนัก เหตุผลก็เพราะว่าตัวลอเรนคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยมักจะแสดงความแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับแสดงอาการหึงหวงอย่างรุนแรงรวมไปถึงชอบแบบบงการอะไรต่างๆเกี่ยวกับโจลีนอยู่ตลอดเวลา ลอเรนเนี่ยเขาต้องการให้โจลีเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเลยครับร่วมไปกับเขาหรือไม่ก็ไปร่วมกับกลุ่มของเพื่อนๆเขาแถมยังพยายามกีดกันนะไม่ให้โจลีเนี่ยกลับไปแบบยุ่งไปเจอเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนของเธอเลยครับพูดง่ายๆก็คือเธอต้องมาอยู่ในโลกของฉันนี่แหละซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโจลีเนี่ยเธอเต็มใจหรือว่าเธอถูกบังคับหรือเปล่าแต่สุดท้ายอะครับเพื่อนๆเธอก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงครับปรับตัวเองไปตามที่ลอเรนเนี่ยต้องการความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยดำเนินไปแบบนั้นครับเพื่อนๆก็ได้แต่เป็นห่วงนะว่าแบบโหโจลีเธอจะทนไหวไหมนะแล้วลอเรนเนี่ยก็ต้องบอกว่าพฤติกรรมในการบงการแล้วก็ควบคุมโจลีเนี่ยมันหนักข้อขึ้นครับเพื่อนๆมันมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นครับโจลีเองเนี่ยเธอก็น่าจะเริ่มรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วนะว่าโอ้โหถ้าคบกับผู้ชายคนนี้ต่อไปนี่แค่ม.ปลายเนาะถ้าเกิดไประดับมหาวิทยาลัยโหแต่งงานกันไปแล้วเธอต้องอยู่แบบใต้อานัตอ่ะเธอต้องคอยถูกแบบบงการคอยบังคับทุกอย่างไม่มีอิสระทางความคิดไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เที่ยวเล่นกับเพื่อนเลยเนี่ยเธอรู้สึกว่ามันไม่น่าจะไปรอดครับและมันก็ถึงจุดที่โจลีเนี่ยเธอรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้ละเธอทนไม่ได้แล้วครับเธออยากจะยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้ซะ คราวนี้ครับโจลีเธอก็เลยเดินเนี่ยไปบอกกับรอเรนเลยว่าเราเลิกกันเถอะอยู่กันต่อไปแบบนี้มันไม่ work ตอนนั้นครับต้องบอกว่ารอเรนเนี่ยพฤติกรรมเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยครับเพื่อนๆเขาพยายามใช้หลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีให้โจลีเนี่ยเปลี่ยนใจยอมยกโทษให้เขาแล้วก็กลับมาคบกับเขาให้ได้เขาเนี่ยทั้งสัญญาเลยนะบอกว่าโอ้ยเนี่ยที่รักเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำตัวให้ดีขึ้นนะผมจะไม่กลับไปเป็นแบบเดิมแล้วผมจะให้คุณไปเที่ยวกับเพื่อนให้อิสระกับคุณรวมถึงมีการแบบไปซื้อของมาเซอร์ไพรส์ครับทำให้แบบโจลีเนี่ยเธอรู้สึกดีพาไปเที่ยวที่ต่างๆอย่างโรแมนติกรวมไปถึงเล่นบทดราม่าเนี่ยนะแบบโอ้โหร้องห่มร้องไห้ออกมาครับจะเป็นจะตาย หนักสุดเนี่ยก็คือขู่ว่าจะฆ่าตัวตายเลยครับบอกเลยว่าโจลีถ้าเธอทิ้งฉันไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจะตายเธอดูเลยฉันจะฆ่าตัวตาย ซึ่งสุดท้ายมันได้ผลครับเพื่อนๆโจลีเธอก็ใจอ่อนเธอก็แบบอ่ะยอมครับเห็นแบบนี้เธอก็ใจอ่อนแล้วก็ให้โอกาสรอเรนอีกครั้งหนึ่งกลับไปคบกับรอเรนต่อไปซึ่งแน่นอนว่าพอเวลามันผ่านไปได้สักพักอะครับรอเรนเขาก็ลืมนะลืมสัญญาที่ให้ไว้ลืมทุกอย่างที่ให้ไว้ก็วนลูปครับกลับมาอยู่ในพฤติกรรมจอมบงการจอมกำกับอะไรเหมือนเดิมทุกอย่าง ชีวิตของโจลีก็เป็นแบบนั้นครับ ดำเนินแบบมีทุกข์มีสุขปะปนกันไปจนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า ในที่สุดโจลีเธอก็สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมปลายตอนนั้นโจลีเธอก็มานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยจบม.ปลายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปเธอจะไปใช้ชีวิตเหมือนเป็นอีกหนึ่งบทเรียนใหม่เนาะเพราะว่าชีวิตจากมัธยมเนี่ยไปสู่มหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะเป็นอีก chapter นึงเลยครับเป็นอีกบทนึงของชีวิตเลยโจลีเธอก็นำมาคิดว่าเออไหนๆเนี่ยเธอจะไปเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้วมันเหมือนน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของเธอได้ และหนึ่งในจุดเปลี่ยนที่เธออยากจะเปลี่ยนมากๆเลยก็คือเปลี่ยนคนรักครับเธอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับรอเรนเนี่ยมันดูฝืนๆน่ะมันดูไม่น่าจะไปรอดแล้วและณจุดที่เธอจบมัธยมปลายและกำลังจะไปเริ่มต้นใหม่ที่มหาวิทยาลัยนี่แหละมันคือจุดแบบ point แบบ checkpoint ที่ดีมากๆเลยที่เธอจะตัดสินใจเลิกลากับแฟนหนุ่มคนนี้ได้สักทีครับว่าแล้วครับโจลีก็เดินไปเลยเหมือนเดิมเลยครับไปบอกเลิกรอเรนซึ่งสิ่งที่โจลีพูดกับรอเรนนะเธอบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงธรรมดามากๆเลยนะเธอไม่ได้ปรารถนาอะไรที่เป็นพิเศษเลยเธอแค่อยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมเธออยากไปใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆอยากสนุกกับช่วงเวลาดีๆที่กำลังรอเธออยู่ข้างหน้าครับแน่นอนว่าวันนั้นที่แบบโจลีเธอบอกเลิกกับลอเรนนะเนาะลอเรนก็เหมือนเดิมเลยลอเรนแบบเล่นใหญ่เลยครับคราวนี้แบบโหตีบทแตกทั้งข่มขู่ร้องไห้ลุกคุกเข่าลงไปอ้อนวอน แต่ว่าต้องบอกว่าครั้งนี้โจลีเธอตั้งใจมากๆเธอรู้สึกว่าถ้าไม่เลิกตอนนี้มันเลิกไม่ได้แล้วเธอยืนหยัดครับแล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนมากๆบอกว่ายังไงก็ต้องเลิกความสัมพันธ์เนี่ยมันจบลงแล้วยังไงเธอก็ไม่ไปต่ออีกแล้วไม่ว่าเขาจะขู่เข็นอะไรสารพัดเนี่ยโจลีไม่มีวันใจอ่อนอีกแล้วในที่สุดโจลีก็ได้กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนๆในขณะที่รอเรนฝ่ายชายเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้เนาะคือโจลีเลิกเลิกไปฉันไม่เลิกอ่ะฉันไม่ move on ครับยังอยากที่จะกลับไปคบหาให้ได้ก็ใช้เวลาตามตื้อตามง้ออีกหลายสัปดาห์ก่อนที่สุดท้ายครับเพื่อนๆรอเรนเขาก็รู้ตัวแล้วแหละว่า เขากับโจลีเนี่ยคงไม่มีวันที่จะกลับไปคบหรือว่าไปสานสัมพันธ์เป็นคู่รักแบบเดิมได้ ในตอนนั้นครับรอเรนก็เหมือนที่จะยอมแพ้แล้วเนาะเขาก็โทรไปหาโจลีว่าแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะต้องจบลงแต่อย่างน้อยๆเนี่ยขอให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ไหมซึ่งแน่นอนว่าโจลีเธอก็ยินดีครับแล้วก็เต็มใจที่จะกลับไปเป็นเพื่อนกับรอเรนซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับเพื่อนๆที่เราอาจจะเลิกกับแฟนของเรานะกับคนรักของเราแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เนาะดังนั้นโจลีกับรอเรนก็เป็นหนึ่งในเคสนั้นครับเขาก็ตกลงที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นอกจากจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วเนี่ยทั้งคู่ยังตัดสินใจที่จะไปซื้อน้องหมาครับมาเลี้ยงร่วมกันด้วยหนึ่งตัวโดยน้องหมาตัวนี้ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าคิบะครับเป็นน้องหมาเพศเมียโดยลอเรนคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะรับหน้าที่ในการดูแลเจ้าคิบะส่วนโจลีเนี่ยที่เป็นผู้หญิงนะครับก็จะคอยแวะเวียนมาเยี่ยมน้องคิบะเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอคือต้องบอกว่าโจลีเนี่ยเธอเป็นคนที่รักสัตว์มากๆที่บ้านของเธอเองเนี่ยก็เลี้ยงทั้งน้องหมาเลี้ยงทั้งน้องแมวแล้วก็เลี้ยงหมาด้วยครับเพื่อนๆคือเลี้ยงหนักเลยครับแบบชอบสัตว์มากๆเลี้ยงหมากันเลยทีเดียว ดังนั้นครับทุกอย่างมันก็ดำเนินไปได้ด้วยดีเนาะก็เหมือนสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับแล้วก็มีจุดร่วมที่สำคัญก็คือเจ้าคิบะครับน้องหมาเพศเมียตัวนี้ทางด้านโจลีเองครับหลังจากที่เธอตัดความสัมพันธ์กับลอเรนไปแล้วเธอก็ไปสู่ชีวิตใหม่เนาะเธอก็ไปเจอคนรักใหม่ครับเริ่มคบหาแล้วก็ออกเดทกับผู้ชายคนหนึ่งในขณะที่ตัวลอเรนเองก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีครับเป็นเพื่อนที่คอยปรึกษาคอยพูดคุยอะไรกับเธอก็ดูไม่ได้มาก้าวก่ายอะไรกันเวลาก็ผ่านไปจนกระทั่งวันที่สามสิบสิงหาคมปีสองพันสิบห้าตอนนั้นเนี่ยรอเลนนะเขาก็ชวนโจลีบอกว่าเฮ้ยโจลีเราไปเที่ยวป่ากันแบบ hiking ไหมอ่าซึ่งการเที่ยวป่าแบบ hiking คืออะไรหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับหลายๆคนอาจจะเคยไปเนาะคือการเดินป่าแบบ hiking เนี่ยมันเป็นกิจกรรมยามว่างของคนที่ชอบแบบแนวแบบท้าทายนิดนึงครับชอบอุปสรรคชอบ challenge ชอบ adventure ชอบผจญภัยเนาะรูปแบบเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการเดินทางไกลแบบวันเดียวจบครับก็จะมีการพกน้ำพกขนมพกอาหารไปได้เนาะโดยปลายทางเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เขามักจะไปจะตั้งแบบตั้งปิกนิกกันโดยปลายทางส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเหมือนทิวเขาแบบยอดเขาสูงๆเนาะเหมือนเดินค่อยๆขึ้นเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ไปที่ยอดเขาแล้วก็เหมือนไปนั่งกินข้าวดูวิวอะไรกันก็จะเป็นการ hiking ที่ดูแบบมีความสุขครับซึ่งระหว่างทางก็สามารถที่จะแวะชมวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆได้แล้วก็เส้นทางที่ hiking เนี่ยเขาก็จะไม่ได้แบบโอ้โหวิบากใช่ไหมครับแบบมันต้องแบบเหมือนที่เราเห็นในหนังใช่ไหมที่เขาแบบปีนเอเวอเรสต์อะไรขนาดนั้นจะไม่ได้ขนาดนั้นครับลักษณะมันจะไม่ชันมากเหมือนเราเดินไปเรื่อยๆครับเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆแล้วก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาติโจลีฟังแบบนั้นก็เฮ้ยน่าสนุกอะไปลอง hiking ดูสักทีหนึ่งก็ดีเหมือนกันครับเธอก็เลยตอบรับคำชวนของลอเรนเนาะแล้วก็นัดหมายกันรวมถึงทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจว่าเดี๋ยวพาน้องคิบะไปด้วยพาน้องหมาเนี่ยไปผจญภัยครับไป hiking ด้วยกันโดยสถานที่ที่โจลีแล้วก็ลอเรนเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะไปเดินทางกันก็คือเส้นทางพินโฮติในอุทยานชีฮาสเตทพาร์คครับซึ่งตั้งอยู่ในรัฐอาลาบามาระหว่างการออกเดินทางเนี่ยต้องบอกว่าลอเรนเขาก็ถ่ายรูปโจลีครับแฟนเก่าของเขานี่ที่ตอนนี้เป็นเพื่อนก็ถ่ายรูปแล้วก็คอยอัปโหลดขึ้น Instagram ส่วนตัวของเขาโดยรูปแรกครับที่ลอเรนอัพขึ้นไปเนี่ยเป็นรูปของโจลีซึ่งกำลังนั่งอยู่ที่รถนะครับแล้วก็มีเจ้าคิบะเนี่ยนั่งอยู่บนตักของเธอลอเรนเนี่ยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยครับโดยแคปชั่นนั้นก็เขียนว่าระหว่างไปเดินป่า hiking แล้วก็มีรูปหัวใจนะครับเป็นอีโมจิหัวใจตามหลังรูปที่สองครับก็เป็นรูปถ่ายของโจลีเนี่ยกำลังเดินพาเจ้าคิบะเนี่ยเดินเล่นอยู่ครับซึ่งรูปถ่ายแต่ละรูปอะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นการแบบเหมือนบรรยายถึงความสุขครับความสนุกตลอดการเดินทางจนกระทั่งรูปถ่ายสองใบสุดท้ายครับซึ่งเป็นรูปของโจลีเนี่ยกำลังยืนอยู่บริเวณยอดเขาแล้วนะครับนั่นก็คือน่าจะเป็นปลายทางแล้วเนาะก็จะเป็นภาพของโจลีเนี่ยหันหลังให้กับกล้องนะส่วนเธอเนี่ยก็มองไปยังวิวทิวทัศน์ที่อยู่บนยอดเขาครับก็เหมือนมองดูวิวอันสวยงามไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโจลีเนี่ยเธอไม่รู้เลยครับว่าภาพวิวทิวทัศน์ที่เธอกำลังแบบมองอยู่นั่นน่ะมันจะเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตของเธอ อากาศบริสุทธิ์ที่อยู่บริเวณยอดเขาในเวลานั้นก็คือลมหายใจสุดท้ายของเธอเช่นกันครับ เพราะในขณะที่โจลีเนี่ยกำลังเพลิดเพลินเนาะกับวิวทิวทัศน์บริเวณยอดเขาอันสวยงาม รอเลนเนี่ยผู้ชายที่เพิ่งถ่ายรูปของเธอเพิ่งอัพรูปลงอินสตาแกรมไปเนี่ย เขาได้หยิบปืนขึ้นมาครับเพื่อนๆปืนที่เขาเตรียมไว้แล้วก็ยิงอดีตคนรักของเขาจากทางด้านหลังเข้าบริเวณศีรษะ สองนัดครับเพื่อนๆจากการชันสูตรนะครับเพื่อนๆในภายหลังเนาะพบว่าบริเวณแบบร่องรอยกระสุนเนี่ยมันผ่าทะลุเข้าบริเวณระหว่างคิ้วครับบริเวณหน้าผากของโจลีพอดิบพอดี ดังนั้นก็เชื่อได้ว่าโจลีน่าจะเสียชีวิตคาที่ครับหลังจากที่เธอถูกยิงไปสองนัดเนาะความโหดร้ายของลอเรนไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้นครับ เขาได้จับร่างอันไร้วิญญาณของโจลีเนี่ย โยนลงมาจากหน้าผาด้วยครับเพื่อนๆซึ่งความสูงมันราวๆห้าสิบฟุตครับร่างของเธอก็ลอยละล่องตกลงมากระแทกพื้นด้านล่างอย่างน่าเวทนา เมื่อลงมือแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยลอเรนก็ออกมาจากที่เกิดเหตุพร้อมกับโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเบอร์ nine one one ทันทีด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยครับ เขาเนี่ยโทรไปยอมรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาเนี่ยเป็นคนลงมือสังหารอดีตคนรักที่ชื่อว่าโจลีด้วยตัวเขาเอง แต่ว่าลอเรนเขาอ้างครับเขาบอกว่าที่เขาทำไปเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันเป็นพันธสัญญาระหว่างเขากับโจลีนะหรือพูดง่ายๆก็คือเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขากับโจลีเนี่ยนัดหมายขึ้นไปฆ่าตัวตายด้วยกันครับแต่ว่าลอเรนเนี่ยเขาก็อ้างว่าหลังจากที่เขาฆ่าโจลีไปเรียบร้อยเนี่ยเขากลัวครับเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเห็นโจลีตายแล้วเขาไม่อยากตายตามแล้วเขาเกิดเปลี่ยนใจไม่กล้าฆ่าตัวตายตามในที่สุดในตอนนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจพอได้รับแจ้งเหตุก็ไปยังสถานที่เกิดเหตุเนาะซึ่งลอเรนก็ยืนรอมอบตัวครับอยู่ข้างๆถนนให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับกุมได้อย่างง่ายดาย ในตอนนั้นร่างกายของลอเรนเนี่ยมันเปื้อนไปด้วยเลือดอะครับเลือดของโจลีและแน่นอนว่าในจังหวะนั้นเนี่ยต่อให้เขายอมรับสารภาพแต่เขาก็ต้องถูกจับกุมแล้วก็ตั้งข้อหาฆาตกรรมโจลีนนิโคคัลแลนเอาไว้ก่อนนะครับราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์ต่อมาเนี่ยลอเรนก็ถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำใช่ไหมครับเขาก็ขอทำเรื่องแบบขอประกันตัวซึ่งสุดท้ายศาลอนุมัติด้วยนะครับให้ลอเรนเนี่ยสามารถได้รับการปล่อยตัวมาชั่วคราวจากเรือนจำเครเคาน์ตี้นะครับโดยการพิจารณาคดีครับถูกจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพั พันสิบห้า ในชั้นศาลเนี่ยลอเรนยังคงยืนกรานในความบริสุทธิ์ของเขาเองครับเขายังยืนยันนะว่านี่คือข้อตกลงในการฆ่าตัวตายระหว่างเขากับโจลีแต่ว่าสุดท้ายมันผิดพลาดครับเป็นเขาเองที่แบบกลัวแล้วก็เปลี่ยนใจขึ้นมาแต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่การฆาตกรรมซึ่งทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของโจลีเนี่ยมองบนเลยครับพวกเขาต่างมองว่าเฮ้ยแบบลอเรนแบบโกหกแบบหน้าด้านๆครับพูดง่ายๆพวกเขาบอกว่าโจลีเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมหรือมีความสุ่มเสี่ยงที่เธอเนี่ยบ่งบอกว่าเธอต้องการจะจบชีวิตของตัวเองเลยแม้แต่น้อยกลับกันเนี่ยโจลีเธอกลับดูตื่นเต้นครับที่กำลังจะได้ประสบพบเจอกับอนาคตใหม่เป็นเด็กสาวมหาวิทยาลัยครับดูเธอตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขเอามากๆดังนั้นทุกคนเลยเนาะที่อยู่รอบข้างโจลีเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่พันธสัญญาฆ่าตัวตายอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นลอเรนนั่นแหละที่ตั้งใจฆาตกรรมโจลีอย่างเลือดเย็นโดยเชื่อว่าแรงจูงใจครับน่าจะเกิดจากความโกรธแค้นเนาะที่เขาผิดหวังในความรักและถูกโจลีบอกเลิกนั่นเองซึ่งพี่แฮมต้องบอกว่าช่วงเวลาครับช่วงเวลาที่ลอเรนก่อเหตุกับช่วงเวลาที่เขาถูกบอกเลิกไปเนี่ยมันห่างกันแค่สองเดือนเองครับเพื่อนๆดังนั้นสองเดือนเนี่ยบางคนยัง move on ไม่ได้ใช่ไหมยังทำใจไม่ได้เลยงั้นฟังแล้วดูมีน้ำหนักเหมือนกันครับที่ทางลอเรนเนี่ยอาจจะยังผูกใจเจ็บอยู่เนาะแล้วก็อยากที่จะสังหารโจลีเพื่อแก้แค้นจากการผิดหวังความรักไป ในขณะที่ด้านทนายของลอเรนบ้าง ทนายก็ต้องออกมาช่วยลูกความของเขาเนาะก็ออกมาโต้แย้งเขาก็บอกว่าศาลครับลอเรนเนี่ยเขามีโรค Asperger Syndrome นะซึ่งโรคนี้เป็นความบกพร่องด้านพัฒนาการของระบบประสาทซึ่งมักถูกพบในเด็กนะครับซึ่งโรคที่ว่านี้ครับเพื่อนๆมันเป็นโรคที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของอาการเดียวกับออทิสติกนะครับโรคนี้ส่งผลยังไงบ้างก็คือพฤติกรรมของคนที่เป็นเนี่ยก็จะมีความบกพร่องในการใช้ภาษาครับอาจจะสื่อสารหรือว่าปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกไปจากคนปกติทั่วๆไปรวมถึงมีอาการหมกมุ่นครับแล้วก็ชอบทำอะไรซ้ำๆไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงยึดมั่นในความคิดของตัวเองแล้วก็จริงจังกับกิจวัตรประจำวันหลายๆคนก็งงว่าเอ้ยทำไมทนายเนี่ยต้องเอาจุดนี้มาอ้างใช่ไหมคือต้องบอกว่าภายใต้กฎหมายของรัฐอลาบามาในเวลานั้นครับเพื่อนๆถ้าเกิดจำเลยเนี่ยอายุยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดปีและได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้ สถานะของผู้กระทำความผิดนะครับเพื่อนๆศาลจะให้สถานะเขาเป็น เยาวชนทันทีครับคือโดยปกติต้องต่ำกว่าสิบแปดใช่ไหมแต่ว่าลอเรนเนี่ยเขาเกินสิบแปดมาแล้วแต่เขายังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดครับแต่ว่าถ้าเกิดศาลเนี่ยรับฟังว่าลอเรนเป็นโรคนี้จริงๆ เขาอายุเกินสิบแปดก็จริงแต่เขาจะได้รับการตีความว่าเป็นเยาวชน ซึ่งกฎหมายของรัฐอลาบามาเนี่ยเขาระบุเลยครับว่าหากผู้กระทำความผิดเนี่ยได้รับสถานะว่าเป็นเยาวชนเนาะต่อให้ไปกระทำความผิดแบบอุกฉกาจรุนแรงไปฆ่าคนตายเท่าไหร่เนี่ยโทษสูงสุดก็คือจำคุก สามปีครับเพื่อนๆนี่คือโทษสูงสุดของเยาวชนและนั่นคือเหตุผลที่ทางทนายของลอเรนเนี่ยพยายามเอาจุดนี้ครับมาต่อสู้นะเพื่อให้ลอเรนเนี่ยถูก define หรือว่าถูกระบุว่าเป็นเยาวชนให้ได้ และดูเหมือนว่าคำต่อสู้นี้ มันเป็นผลครับ ศาลรับฟังและศาลก็จัดให้ลอเรนเนี่ยมี status หรือว่ามีสถานะเป็นเยาวชนเท่านั้นเอง ดังนั้นครับพอรูปการออกมาเป็นแบบนี้โอ้โหทางครอบครัวของโจลีรับไม่ได้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆของโจลีก็รับไม่ได้เช่นเดียวกันพวกเขาได้ร่วมกันออกมาประท้วงครับแล้วก็ร่วมมือกันกับสื่อในท้องถิ่นช่วยกันออกมายื่นคำร้องนะครับต่อสาธารณชนเพื่อช่วยเหลือกันครับฟ้องต่อศาลเนาะให้ช่วยยกเลิกเนี่ย status ไอ้เยาวชนให้กับลอเรนมองว่าลอเรนเนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่แล้วการกระทำของมันเนี่ยเหี้ยมโหดไม่ควรจะเป็นเยาวชนอีกแล้วครับ ในวันที่สี่กันยายนต้องบอกว่าคนที่รักแล้วก็คนที่แบบยังคงคิดถึงโจลีเนี่ยได้ออกมานัดรวมตัวกันบริเวณวินเซนส์มูนิคิโพพาร์คนะครับเพื่อจุดเทียนร่วมกันเนาะแล้วก็ระลึกถึงโจลีในวันนั้น โดยต้องบอกว่าคนมาเป็นร้อยเลยนะครับเพื่อนๆและทุกคนเนี่ยสวมเสื้อสีม่วงร่วมกันครับยังจำสีม่วงได้ใช่ไหมมันคือสีผมของโจลีครับเพื่อนๆมันคือเอกลักษณ์ของเธอคนเสื้อสีม่วงกว่าร้อยคนเนี่ยมาจุดเทียนและลึกถึงเธอในวันนั้นและการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นี้ครับรวมถึงการต่อสู้เรียกร้องอะไรต่างๆของครอบครัวเนี่ยก็สำเร็จผล สุดท้ายในเดือนธันวาปีเดียวกันนั้นศาลก็นำ status ครับหรือว่านำสถานะของลอเรนเนี่ยมาพิจารณาใหม่ครับว่าสุดท้ายแล้วลอเรนเนี่ยสมควรจะได้ถูกรับการระบุว่าเป็นเยาวชนหรือเปล่า และในที่สุดศาลก็ตัดสิน เพิกถอนครับเพิกถอนสถานะเยาวชนของลอเรนออกไปแล้วก็นำคดีนี้กลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งการต่อสู้ในชั้นศาลครับก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็มีความยืดเยื้อนะกินเวลาไปจนกระทั่งวันที่สิบสามกรกฎาคมปีสองพันสิบเจ็ดในที่สุดครับลอเรนเขาก็ยอมรับสารภาพนะครับในข้อหาฆาตกรรมโจลีโดยตอนนั้นเขาก็เลิกอ้างเรื่องพันธสัญญาฆ่าตัวตายครับก็ยอมรับแล้วว่าเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาเอง อย่างไรก็ตามเนี่ยทางทนายของลอเรนนะก็ยังไม่ยอมแพ้นะพยายามอ้อนวอนต่อศาลว่าเฮ้ยเนี่ยผ่อนผันโทษหน่อยเขายังเป็นเยาวชนจริงๆนะผมเนี่ยมีหลักฐานยืนยันว่าลอเรนเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตจริงๆอย่างไรก็ตามครับผู้พิพากษาในเวลานั้นเนี่ยไม่เอาเรื่องที่ทนายของลอเรนอ้างเนี่ยมาพิจารณาแล้วครับแล้วก็มีคำตัดสินอย่างเด็ดขาดว่าลอเรนแดเนียลบันเดอร์คนนี้ต้องถูกตัดสินแบบผู้ใหญ่นะครับและต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลาห้าสิบสองปีครับเพื่อนๆรวมถึงมีสิทธิ์ที่จะขอทัณฑ์บนได้ในอีกสิบห้าปีข้างหน้า นอกจากนี้ครับนายรอเรนคนนี้ยังต้องจ่ายเงินให้กับคณะกรรมการเหยื่ออาชญากรรมในรัฐอาลาบามาด้วยราวๆ เก้าพัน กว่าเหรียญนะครับปิดท้ายด้วยคำพูดของคุณพ่อของโจลีเนาะคุณพ่อของเหยื่อคุณพ่อมีชื่อว่าไมเคิลคัลแลนครับเขาได้ขึ้นพูดในชั้นศาลในวันที่ตัดสินคดีเอาไว้ด้วยเขาพูดว่า สำหรับผมแล้วการตัดสินคดีในครั้งนี้ถือว่าถูกต้องแล้วครับคงไม่มีใครเข้าใจได้หากผู้กระทำความผิดเนี่ยถูกมองว่าเป็นเยาวชนและได้รับการชดใช้ในคุกไม่ถึงสามปีสำหรับการฆ่าใครบางคนอย่างเลือดเย็นโจลีลูกสาวของผมเธอเป็นคนอ่อนหวานน่ารักและเป็นเด็กดี ผมเชื่อว่าตอนนี้ เธอน่าจะพอยิ้มได้บ้างแล้ว ก็เป็นคำพูดปิดท้ายที่พี่แอมรู้สึกว่ามันแฝงไปด้วยความเศร้ามากๆเนาะคุณพ่อคนหนึ่งที่กำลังเห็นลูกสาวคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับและเธอกำลังจะก้าวเข้าไปสู่มหาวิทยาลัยสุดท้ายคุณพ่อได้แต่คาดเดาครับว่าดวงวิญญาณของโจลีนั้นน่าจะพอยิ้มได้จากความยุติธรรมที่เธอได้รับในบั้นปลายนะครับ ก็หวังว่าคำพูดนี้จะส่งไปถึงดวงวิญญาณของโจลีนะครับแล้วก็หวังว่าดวงวิญญาณของเธอน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดียิ่งขึ้นไปนะครับและคดีนี้ก็ปิดตัวลงไปอย่างน่าเศร้าอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆอย่างที่บอกไปครับว่าคดีนี้จุดหนึ่งเลยที่ เอ่อไม่ใช่คดีแรกเนาะที่พี่แฮมนำมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับคู่รักนะครับไม่ว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงแล้วเนาะแต่ว่าผู้ตัวผู้ชายเองก็มีโอกาสที่จะเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์แบบ toxic relationship ได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆเรามาคิดดูนะว่าตอนนี้เราเป็นแฟนกันเนาะแต่ว่าเรายังถูกตีกรอบยังถูกวางกฎบังคับกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยมากมายเลยในอนาคตเรารู้สึก happy และมีความสุขที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆหรือเพียงต้องบอกว่าการที่เป็นแฟนกันเป็นคนรักกันเนี่ยการมีกฎกติการ่วมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่ากฎกติกานั้นต้องใช้คำว่าร่วมกันครับหมายความว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ consent หรือว่ายอมรับโดยทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับร่วมกันตกลงร่วมกันก็คือคู่รักทั้งสองคนนี่แหละอาจจะเป็นชายชายหรือหญิงหญิงตอนนี้ยุคเราก็เปิดมากขึ้นแล้วเนาะคนรักก็เป็น แอล จี บี ที พลัส ได้แต่ไม่ว่าความรักนั้นจะเป็นอย่างไรครับกฎกติกาควรเกิดจากการตกลงร่วมกันนะครับไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งมาแบบบงการมา abusive อยู่คนเดียวนั่นอาจจะไม่ใช่ทิศทางของความรักที่ดีนะครับแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจุดที่เราตัดสินใจออกจากความรักนั้นมันควรที่จะต้องออกตั้งแต่เราเห็นทรายแรกๆหลังจากที่เรามั่นใจว่าเราปรับตัวไม่ได้หรือเปล่าซึ่งอันนี้พี่แฮมก็ให้ทุกคนกลับไปพิจารณาความรักของตัวเองอีกครั้งหนึ่งยังไงพี่แฮมอวยพรครับให้ทุกคนเจอความรักที่ดีเจอความสัมพันธ์ที่ดีเจอคู่รักที่ดีในชีวิตนะครับก็ขอให้ทุกคน Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ File Not Found แบบนี้ครับเรามาเจอกันได้ทุกวันอังคารทางช่องของ Mission to Pluto เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast ครับใครที่อยากฟังแบบ Podcast นะฟังเสียง ไม่ว่าจะฟังตอนขับรถบางคนก็ขับรถบอกไม่ไหวครับฟังแล้วง่วงนะ <laughs> ก็ไปฟังก่อนนอนได้นะครับเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ เปิด Spotify แล้วก็เปิด Apple Podcast ครับฟังแบบยาวๆได้เช่นเดียวกันใครอยากพูดคุยครับอยากแชร์ประสบการณ์หรือว่าอยากสอบถามอะไรเนี่ยก็เข้าไปในกลุ่ม File Not Found Family ได้ครับเป็นกลุ่มปิดที่เราก็อยู่กันในนั้นหมื่นกว่าคนแล้วชักชวนเพื่อนๆเข้ามากันทุกคนนะครับสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆและเจอกันใหม่วันอังคารหน้าสวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast